นี่คือถุงนะคะ ถุงที่แทงด้วยดินสอสีนะคะทำไมถุงถึงไม่รั่วเอ่ยทำไมถุงถึงไม่รั่ว เดี๋ยวเด็กๆมาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะ สิ่งที่เตรียมนะคะ มีน้ำหนึ่งขวดค่ะ สีนะคะ ให้เด็กๆเหลาให้แหลมนะคะ เหลาปลายให้แหลมนะคะ แล้วต่อไปค่ะ คือถุงพลาสติกค่ะ ตามด้วย หนังยางค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมกันเลยนะคะ อันดับที่หนึ่งนะคะ ให้เด็กๆนะคะนำถุงพลาสติกนะคะนำถุงพลาสติกใส่น้ำลงไปนะคะ การทดลองนี้อาจจะให้ผู้ปกครองช่วยได้นะคะ เอาถุงพลาสติกใส่น้ำลงไปนะคะ เทน้ำลงไปเลย ค่ะพอเทน้ำลงไปแล้วนะคะ ใช้หนังยางรัดค่ะ ใช้หนังยางรัด อันนี้ผู้ปกครองอาจจะต้องช่วยเด็กๆนะคะ ใช้หนังยางรัดนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทดลองกันเลยค่ะ เลยนะคะ เราจะมีนะคะ ดินสอที่เหลาแหลมๆแล้วนะคะ หนึ่งอันใช่ไหมคะ หนึ่งแท่งนะคะ เราจะแทงทะลุถุงน้ำค่ะ โดยไม่ให้น้ำรั่วค่ะ ค่อยๆแทงลงไปเลยค่ะ แทงให้ทะลุไปฝั่งนู้นเลยค่ะ ค่อยๆค่ะ เห็นไหมคะ น้ำไม่รั่วออกมาเลย โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ ลองอีกสักอันค่ะ ลองอีกสักอันนะคะ ค่อยๆแทงลงไปค่ะ เห็นไหมคะ ไม่รั่วออกมาเลย <laughs> นี่ก็ over acting เลยมากๆเลยนะคะอ่ามีรั่วนิดหน่อยนะคะ รั่วนิดหน่อยอ่ะของเกดรั่วไหมคะ ของเกดรั่วไหม ไม่รั่วเลย แสดงว่าพี่ก้องทำผิดพลาดนิดหน่อยนะคะ อ่า อ่าต่อไปดูของน้องเกดค่ะ เกดจับข้างบนค่ะ จับข้างบนค่ะ จับจุกมันข้างบน โอเคค่ะ ค่อยๆแทงทะลุออกมาค่ะ ค่อยๆแทงทะลุออกมาค่ะ ลุ้นนะคะ ถุงจะรั่วหรือเปล่า ลุ้นนะคะ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วค่ะ โอ้ยถุงจะรั่วไม่รั่วอ่ะไหนยก
ไม่รู้ค่ะแต่เสื้อเปียกค่ะ
ยกสิคะ ยกสิคะ โอเคค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆลองทำดูนะคะ โอเค โอ้โห มีไขว้กันด้วย โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ เห็นไหมคะ ไม่รั่วค่ะ เก่งมากๆ ไม่รั่วเลยนะคะ เด็กๆลองปฏิบัติดูนะคะ